สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านกันด้วยครับ อยู่กับต้องคิวแสนดีครับ พามาดูรถเกี่ยวต่อเรือนพัฒนาครับ 2022 ครับ 2022 รถเกี่ยวต่อเรือนพัฒนา วันนี้ไม่มีงานเกี่ยวครับวันนี้ แจ๋วเลยครับ ดาวก็ตำใหม่หมดนะครับ ดาวครับ ดาวตำใหม่ทั้งหมดเลยครับ ดาว เริ่มล้างแล้วครับ เอาไปส่งลูกค้าครับ ล้างยังไม่เสร็จครับ ย้อนแสงนิดหน่อยครับ ขออภัย FC ทุกคนครับ ปั๊ม23ครับปั๊ม ล้างก็แปะสติ๊กเกอร์ใหม่ครับ เจ้าของเขาอยู่ที่ลูกไตตงครับ อยู่ที่จีนครับลูกไตตง เนี่ยแปะสติ๊กเกอร์แล้วครับ แจ๋วเลยครับ สติ๊กเกอร์ครับ โอ้มิกกี้เมาส์ครับมิกกี้เมาส์ อันนี้เป็นเบอร์โทรหรือเปล่าครับ มีสองฝั่งนะครับ ครับต่อเริ่มพัฒนาครับ แปะมิกกี้เมาส์แล้วครับเนี่ยครับ แจ๋วเลยครับเนี่ยครับ ตอนเกี่ยวก็ฟางออกดีครับ ยิงออกดีครับ ฟางครับ ประมาณนี้ครับ แจ๋วเลยครับ นี่สติ๊กเกอร์ก็แปะ ตังลมเลยครับ ตังลมก็แปะสติ๊กเกอร์เลยครับนี่ครับ แจ๋วเลยครับ ตรงล่าง18ข้อครับ ตรงล่าง18ข้อ11ข้อ ทางโน้นทำอะไรอยู่ไม่รู้ครับนะครับทางโน้นครับ กำลังต้อมรถอัดฟางอยู่ครับ เดี๋ยวปาไปดูครับ แปะตั้งกันแล้วครับเนี่ยครับ ไปตรงตะกองเขาวันไหนก็ คอยรับชมคลิปต่อไปครับ ประมาณนี้ครับ ล้างยังไม่สะอาดครับ มีโคลนติด ใบแตกอยู่ครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ ใบมีดก็ใหม่หมดครับใบมีด ไม่มีอะไรมากครับ ผมขอจบคลิปไปเท่านี้ครับ ถ่ายให้ดูคร่าวๆครับ ผมต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ข้างบนก็ติดครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ นี่ครับ ข้างบนก็ติดครับ ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ